เพิกถอนหรือปล่อยผ่าน ปมโฉนดเขากระโดงกว่า ห้าพัน ไร่ บททดสอบของรัฐกับความยุติธรรม รัฐบาลเดินหน้าแก้ปัญหาการถือครองที่ดินบริเวณเขากระโดง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทย อ้างสิทธิ์ว่าเป็นของรัฐตามพระราชกฤษฎีกาเวนคืน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก รวมเนื้อที่กว่า ห้าพัน ไร่ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา กลับพบว่ามีเอกชนจำนวนมากเข้าครอบครอง และมีการออกโฉนดทับซ้อนกับพื้นที่เวนคืนของรัฐ ทำให้เกิดข้อพิพาทต่อเนื่อง ทั้งจากหน่วยงานรัฐ ภาคประชาชน และนักกฎหมาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาว่า พื้นที่ดังกล่าวเป็นของรัฐโดยชอบ และให้กรมที่ดินดำเนินการเพิกถอนโฉนดที่ออกโดยไม่ถูกต้อง ต่อมาศาลฎีกายืนตามคำวินิจฉัยเดิม แต่จนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมที่ดินยังไม่เพิกถอนโฉนดตามคำพิพากษา โดยอ้างว่าคณะกรรมการตรวจสอบของกรมเห็นว่ายังมีข้อไม่ชัดเจนในพยานหลักฐาน ส่งผลให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม นายภูมิธรรมเวชยาชัย รองนายกรัฐมนตรีและรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ได้ตั้งคำถามอย่างหนักแน่น พร้อมให้เวลา เจ็ด วัน แก่อธิบดีกรมที่ดิน ชี้แจงว่าเหตุใดจึงยังไม่ดำเนินการตามคำสั่งศาล หากไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน รัฐบาลจะดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทันทีภายใน สิบห้า วัน พร้อมกันนี้นายเดชอิศขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการ เจ็ด คน เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ โดยประกอบด้วยผู้แทนจากกระทรวงมหาดไทย กรมสอบสวนคดีพิเศษ สำนักงานอัยการสูงสุดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หากผลการสอบสวนพบว่ามีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือใช้อำนาจขัดต่อคำพิพากษาศาล รัฐบาลจะพิจารณาย้ายอธิบดีกรมที่ดินออกจากตำแหน่งชั่วคราว เพื่อเปิดทางให้การสอบสวนเป็นอิสระและโปร่งใส ขณะเดียวกัน หากคำชี้แจงของกรมที่ดินมีเหตุผลและถูกต้องตามหลักกฎหมาย ก็จะถือว่ายุติเรื่องนี้ทันที เรื่องโฉนดเขากระโดงจึงกลายเป็นบททดสอบสำคัญของรัฐบาล ว่าจะยึดหลักนิติธรรมจริงหรือไม่ และพร้อมเผชิญหน้ากับโครงสร้างผลประโยชน์ที่อาจแอบแฝงอยู่ในระบบราชการ สุดท้ายนี้คำตอบไม่ได้อยู่ที่ว่าเพิกถอนหรือไม่เพิกถอนเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ว่ารัฐไทยพร้อมหรือไม่ที่จะยืนหยัดบนความถูกต้อง โปร่งใสและยุติธรรมอย่างแท้จริง